สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ตอนที่ สองร้อยห้า กลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จ อย่างไรก็ตาม แม้จะบอกว่ามอบให้แต่ย่านการค้าเหล่านี้ ปกติแล้วไม่สามารถขายได้ เพราะอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ทั้งหมดในสถานชุมชน ถือว่าเป็นของตำแหน่งผู้ว่าการและรองผู้ว่าการเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ค่าเช่ารายปีมีเม็ดเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันหลินเซิงตายไปแล้ว ดังนั้นเจิ้นหยางจึงได้ครอบครองมันทั้งหมด อีกฝ่ายสามารถทำกำไรจากมันได้มากแค่ไหนก็คงไม่ต้องถาม ทว่าเจิ้งหยางเป็นคนฉลาด ก็อย่างที่บอกไปว่าย่านการค้ามันขายไม่ได้ และเก็บค่าเช่ารายปี หมายความว่าไม่สามารถทำเงินได้ในทันที อย่างต้องใช้เวลา ดังนั้นมันจึงถูกยกขึ้นมาเป็นข้อเสนอ เพื่อช่วยให้การเจรจาระหว่างเขากับฉินเฟิงเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งในความจริงนี่คือยุคโลกาวินาศ สัญญาเป็นเพียงลมปากจะถูกฉีกเมื่อไหร่ก็ได้ หากวันใดวันหนึ่งฉินเฟิงตายในทุ่งหญ้า ย่านการค้าทั้งหมดจะถูกส่งคืนสู่มือของเจ้าของ สุดท้ายเงินจะตกไปเป็นของเจิ้นหยางอยู่ดี ในทำนองเดียวกัน สมมุติว่าฉินเฟิงกลายเป็นเลเวลดีได้ในอนาคต ถึงเวลานั้นต่อให้เจิ้งหยางมีความสามารถมีความกล้ามากกว่านี้ถึง แปดร้อย เท่า เขาก็ไม่กล้าที่จะถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสถานชุมชนเฟิงหลี ดังนั้นการยื่นข้อตกลงเช่นนี้ ถือเป็นข้อตกลงที่ดีและทำให้ทุกคนมีความสุข หลังจากนั้นฉินเฟิงก็ออกไปส่งเจิ้งหยางด้วยตัวเอง แต่ทว่าการประชุมของสมาชิกระดับสูงเฟิงหลียังไม่จบลง พวกเขาต้องคำนวณสิ่งต่างๆที่ได้รับมาใหม่ รวมถึงการแบ่งสรรปันส่วนหุ้นของสถานชุมชน ให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม แต่ไม่ได้หมายความว่าสัดส่วนผู้ถือหุ้นจะคงที่ตลอดไป มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะความสำเร็จในอนาคตของฉินเฟิงมีแต่จะสูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน บุคคลใดที่สามารถติดตามฉินเฟิงได้ ทรัพยากรในมือคนนั้นก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันคนที่ไม่สามารถไล่ตามเขาได้ทัน แม้จะไม่สูญเสียอะไร แต่ในสัดส่วนหุ้นที่ครอบครองจะค่อยๆถูกปรับลดลง จนเมื่อเวลาผ่านไป ก็อาจจะต้องขายมันออก ไม่ก็ถูกคนอื่นรับซื้อต่อ ในที่สุดก็ได้รับแค่เงินเดือนจากสถานชุมชนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เอง สมาชิกระดับสูงทั้งหมด ต้องทุ่มเทพยายามอย่างหนัก เพราะหากคุณไม่มีพรสวรรค์แล้ว สามารถจะสามารถร่วมเดินเคียงข้างกับฉินเฟิงได้อย่างไร วัตถุดิบปริมาณมหาศาลที่ผู้ว่าการเฉินนำมาจนเต็มคลังจะถูกนับรวมและคำนวณเป็นสัดส่วนหุ้น รวมกับหุ้นของผู้ว่าการเจิ้งที่มอบให้ในวันนี้ เสริมด้วยอีก สองพัน ล้านเหรียญที่ผู้ว่าการฉินเติมลงไป สัดส่วนหุ้นโดยรวมจะเป็น หลังจากทำการคำนวณทางสถิติเสร็จ ปรากฏว่าชินเฟิงคนเดียวในเวลานี้ครอบครองหุ้นของสถานชุมชนเฟิงหลีมากกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนไปหลีกับลิงวูหยีที่เข้าร่วมกับสถานชุมชนเฟิงหลีได้รับหุ้นคนละ สามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แน่นอนว่าเขาและเธอแทบจะไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรใดๆ หรือเรียกได้ว่าไม่มีหน้าที่ต้องทำอะไรเลย ทางด้านซูสิงฟู เนื่องจากเขาเป็นผู้ถือหุ้นเดิม เลยได้รับการจัดส่วนใหม่ เปลี่ยนจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเห็นว่าตัวเลขลดลง แต่ทว่าด้านทรัพย์สินไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ดังนั้นเขาไม่มีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ ส่วนเลเวล F ที่เหลือจะได้รับการจัดสรรหุ้นคนละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสงวนเอาไว้ไม่ได้ให้ผู้ใด การประชุมในครั้งต่อไปจะเป็นในอีกสามเดือนให้หลัง หรือในทุกๆไตรมาส ผมหวังว่าพวกคุณทุกคนจะพยายามอย่างหนัก และที่สำคัญคือห้ามฆ่ากันเอง เพราะที่ผมต้องการคือทีมเวิร์ก ไม่ใช่การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย หรือสมรู้ร่วมคิดกัน เข้าใจหรือไม่ ทั้งหมดที่กำลังยิ้มแย้ม ทั้งหมดที่กำลังยิ้มแป้นสั่นสะท้านในหัวใจ นี่คือคำเตือนของจินเฟิง อาจกล่าวได้ว่าทุกคนในที่แห่งนี้ หากมีคนใดคนหนึ่งตายลง แม้ว่าหุ้นของคนคนนั้นจะครอบครอง ไม่ตกอยู่ในมือของคนอื่นก็ตาม แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในการประชุมครั้งต่อไป มันจะต้องถูกแจกจ่ายให้กับใครสักคนอย่างแน่นอน นี่เองเป็นเหตุที่ให้ความสัมพันธ์ในสถานชุมชนยุ่งเหยิง ชวนให้สับสน แม้ฉินเฟิงจะพัฒนาไปไกลมาก จนทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่สมาชิกคนอื่นๆของเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อความแข็งแกร่งสูสีกัน อาจเกิดการเลื่อยขาเก้าอี้กันเป็นธรรมดา และฉินเฟิงไม่ต้องการเห็นเรื่องอะไรพวกนี้ ฝูงชนตอบรับคำอย่างว่าง่าย แสดงว่าแสดงท่าทีว่าไม่มีใครจะที่จะคิดแบบนั้น หลังจากทุกคนออกไป ฉินเฟิงกับโจหาวก็เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปตามทางเดิน อาการของเสี่ยวหวงดีขึ้นหรือยัง ฉินเฟิงถาม ดีขึ้นมากแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันยังพยายาม ก่อนหน้านี้ฉันยังพามันไปที่เมืองสิงซานและกวาดล้างพื้นที่แถบนั้นทั้งหมดอยู่เลย ตอนนี้ถ้ำนั่นกลายเป็นที่ว่างเปล่าไปแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกอบกู้เมืองหานหรือการประชุมในครั้งนี้ โจหาวไม่ได้รับอะไรดีๆมาเลย แต่โจหาวก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจ เพราะสำหรับเขา ทุกสถานที่ในทุ่งหญ้าคือแหล่งทรัพยากร ไม่มีใครให้ งั้นเขาก็ไปหาเองก็ได้ ได้ยินแบบนั้นฉันก็สบายใจ แต่ฉันไม่อยากให้นายพึ่งพามันมากเกินไป เพราะยังไงซะนางพญามดทองน่ะเลเวลตั้ง เอฟ ห้า แล้ว แต่นับตั้งแต่เมืองหาน ความแข็งแกร่งของนายกลับไม่พัฒนาขึ้นเลย ฉันรู้หรอกนา แต่หลังจากกลับมา มันไม่ได้มีอะไรที่สามารถปลุกไฟในใจฉัน ให้เกิดแรงฮึดสู้เหมือนตอนเมืองหานเลยนี่นา ฉินเฟิงพอได้ฟังก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออก จริงสิ ฉันจำได้ว่า ผู้ฝึกสัตว์มักมีพลังสมาธิอย่างเทคนิคเสริมพลังอยู่นะ ยังจดจำได้หรือไม่ว่าพันธสัญญาเชื่อมต่อกันด้วยพลังสมาธิ และพลังสมาธิไม่ใช่เพียงแค่ใช้ในการสื่อสารระหว่างคู่พันธสัญญาเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ระดมพลังงานของสัตว์ร้ายมาให้เป็นพลังของตนได้อีกด้วย แต่หลังจากที่โจหาวมีเสี่ยวหวง เขาก็แทบไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับผู้ฝึกสัตว์เลย แบบนี้มันไม่ดีแน่ เพราะกล่าวได้ว่าผู้ฝึกสัตว์เป็นอาชีพที่อันตรายมากเช่นกัน อย่างเช่น ยิ่งสัตว์ร้ายมีพลังงานมากเท่าไหร่ ผู้ฝึกสัตว์ก็ยิ่งได้รับความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่สัญญาอันเปราะบางระหว่างคนกับสัตว์ร้ายพังทลายลง คนแรกที่จะสิ้นชีพไม่ได้เป็นผู้ใดแต่เป็นตัวของผู้ฝึกสัตว์เอง แบบนี้มันฟังดูแย่จัง แต่มันคงไม่เกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยวหวงใช่ไหม โจหาวมองไปทางไปหลี เขารู้ว่าตอนนี้ไปหลีอยู่ในเลเวล อี แล้ว เลยกล่าวเสียงกระซิบว่า นายคงไม่ได้ใช้วิธีเดียวกันกับไปหลีหรอกกระมัง จินเฟิงยิ้มและกล่าวว่า ไปหลีไม่เหมาะกับวิธีการนี้ และอีกอย่างจินเฟิงก็ไม่ต้องการใช้วิธีนี้ด้วย เพราะพัฒนาการของเขารวดเร็วมากพออยู่แล้ว จินเฟิงต้องการเติมเต็มด้วยตัวของตนเอง ด้วยการต่อสู้ที่แท้จริง เขาไม่ขาดเหลือพลังงานแต่อย่างใด ในทางกลับกันโจหาวนั้นขาดพลังงาน แต่เขาชำนาญการต่อสู้ โจหาว ทำไมนายไม่ลองคิดเรื่องนี้ดูดีๆหน่อยล่ะ ถึงแม้นายจะเห็นว่านางพญามดทองใช้พลังงานไปกับการต่อสู้แล้วก็จริง แต่จริงๆแล้วมันคือแม่แมลง และหน้าที่ของมันคือการสืบพันธุ์ เมื่อพลังงานล้นออกมา มันจะไม่นำไปเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แต่จะถูกนำไปพัฒนาเพื่อเพิ่มการวางไข่แทน ถ้านายไม่คิดจะทำอะไรกับมัน นายคงได้กินไข่มดทุกวันแน่ๆ พอได้ยินที่ฉินเฟิงพูดแบบนั้น โจหาวก็คลายได้สติ เอ่ยปากว่า พอนายพูดขึ้นมา ฉันก็นึกได้ว่า หลายวันมานี้เสี่ยวหวงมีท่าทีค่อนข้างกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่ามันพยายามจะฟื้นฟูร่างกายให้กลับสู่ขนาดเท่าเดิม ขอบพระคุณ ขอบคุณพระเจ้าที่มอบบ้านหลังใหญ่มากพอให้กับฉัน ไม่งั้นฉันคงเก็บมันไว้ไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าพอเริ่มหายดีกลับมามีพลังงานอีกครั้ง เสี่ยวหวงต้องการที่จะขุดรังและวางไข่อีกรอบ ทว่าเมื่อย้อนนึกไปถึงรังมดในเมืองหาน โจหาวก็ไม่กล้าปล่อยให้มันทำเช่นนั้น ฉะนั้นหมายความว่าบทบาทที่แท้จริงของเสี่ยวหวง ไม่ใช่พลังงานในการต่อสู้ แต่บทบาทของมันคือช่วยส่งเสริมให้นายแข็งแกร่งขึ้น ไม่งั้นชี่หลงคงไม่แสดงท่าทีอิจฉาออกมาถึงขนาดนั้นหรอกจริงไหม ถ้าเขาไม่ได้หวาดกลัวความแข็งแกร่งของไปหลีแล้วก็ เขาคงโจมตีนายและชิงนางพญามดทองไปแล้ว ฉะนั้นเร่งพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองซะ เข้าใจไหม อ่า ฉันเข้าใจแล้ว โจ้หาวพยักหน้า ตั้งใจว่าจะกลับไปฝึกฝนในทันที แต่ก่อนจะออกไปเขาไม่วายหยอกล้อฉินเฟิง แต่พลังงานของไปหลีเองก็ล้นเหลือเหมือนกันไม่ใช่หรือ บางทีบทบาทของเธออาจไม่ใช่หน้าที่ต่อสู้ แต่เป็นภรรยาที่พร้อมให้กำเนิดลูกของนายก็ได้นะ ฮิฮิ ไอ้บ้านี่ไสหัวไปเลยนะ ฮ่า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 เอาละทางฉันไปก่อนนะ อ้อจริงสิ หลิงวูหยีเหมือนมีบางอย่างอยากจะพูดกับนายนะ เจ้าหาวพยักพเยิดคางออกไปอีกทาง ส่งสัญญาณให้ฉินเฟิงหันไปมองหลิงวูหยีที่อยู่ไม่ไกล เฝ้ารอจนกระทั่งโจหาวจากไป หลิงวูหยีถึงค่อยเดินเข้ามา ฉินเฟิง ฉินเฟิงขอบคุณนายมากสำหรับวันนี้ แต่ฉันอยากจะคืนหุ้นให้นาย นี่คือความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย แต่เขาไม่อยากเป็นเจ้าของมัน แม้หลิงวูหยีจะมีความสุขมากในตอนแรก หลังจากที่เขาได้รับอิสระ แต่การแต่กระบวนการทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมภายนอก กลับไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นนัก ในเวลานี้เขาไม่ทราบว่าตนเองควรจะทำอย่างไรดี โดยเฉพาะมนุษย์กลายพันธุ์แตกต่างไปจากผู้ใช้วรยุทธ์โบราณทั่วไปอยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้พัฒนาผ่านการฝึกฝน แต่สามารถเติบโตได้ด้วยการดัดแปลงยีน หรือเข้ารับการทดลองต่อไปเท่านั้น ดังนั้นหลิงวูหยีจึงไม่จำเป็นต้องฝึกฝน และเขากังวลเกี่ยวกับมันมาก ที่ฉันให้หุ้นนายก็เพราะตั้งใจจะมอบหมายให้นายทำงานให้ฉัน ไม่ต้องเก็บเรื่องนั้นมาใส่ใจหรอก ถ้านายเบื่อจริงๆ ก็แค่ออกไปหาเงิน แม้ว่าตอนนี้นายจะไม่สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้ แต่ถ้าซื้ออุปกรณ์รูนมาใช้ ก็สามารถช่วยให้นายแข็งแกร่งขึ้นกว่าระดับหนึ่ง จริงด้วยสิ ยังมีวิธีนั้นอยู่อีกนี่นา หลิงวูหยีพยักหน้า อย่างไรก็ตามฉินเฟิง เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาทันที งั้นเอาแบบนี้ อีกครึ่งเดือนที่จะถึง นายสนใจจะไปเมืองไห่กับฉันไหม มั่นใจเลยว่าพวกเราจะได้รับทรัพย์ครั้งใหญ่ และนายอาจจะเจออุปกรณ์ที่ถูกใจก็ได้ หลิงบูหยียิ้ม ไปสิ ฉันเองก็อยากจะเห็นความงดงามของเมืองไห่เช่นกัน ฮ่าฮ่า ที่นายพูดนั้นไม่ได้หมายถึงแค่เมืองใช่ไหม ด้วยวัยของหลิงวูหยียังหนุ่มแน่น เลยเป็นธรรมดาที่เขาจะจินตนาการถึงสาวงามที่อาจจะพบเจอก็เป็นได้ ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ